ยิงแสงเลเซอร์ แล้วก็กลายเป็นโกโก้คัน
You get to that catwalk. Sweep and clear all those motherfuckers.
อ๋อโดน motherfucker
Use the catwalk to quietly position yourself above the enemy before dropping down on them.
โอเคไปเลย มาร์คตีมาร์ค มันเห็นเราเปล่าวะอย่างเงี้ย ไม่เห็นได้ไงวะเซอร์เนี่ย
Detecting Molotov units.
โอ้ยังมีอีกยังมีอีกขอมาร์ค
Keep your distance and target their expensive taste in accelerants.
ขอมาร์ค มาร์คซัต เทอร์เบิร์ก Facebook นั่นเองนะครับ add Facebook <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจัดการสองคนนี้ก่อน มาแล้ว จัดคู่ จัดคู่ นี่ก็ Assassin's Creed โอเคเปิดตัวเรียบร้อยเลยอด Assassin's Creed เลย Assassin's Creed แล้ว
Cyber soldiers. Use heavy ordnance.
อ้าวสัญญาณดัง จะโดนไหม อัดหัวแตก หัวแตก เฮ้ยขอยาก่อนแล้วก็ อีกคนหนึ่งนะครับล่วงไปแล้ว อะไรวะโอ้ยตัวใหญ่มาวะ ตาย ตาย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  โอ้ยแคป นี่เครื่องกระสุนอัดหน้าเอาดาบไปแดกดาบไปกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช็อตกันฟาดหัวเขาให้ โอ้เย่ ใครจะโอ้เย่ โอ้ยโอ้ยล็อกยังไงล็อกใส่หน้าล็อกอัดหน้า โอ้ยเงินโอ้หิวหน่อยโอ้ย ค่อยหายรู้สึกดีขึ้นหน่อยครับน้ำยาสีเขียว ชักปืนด้วย แล้วก็อัดหน้า จักรแลเบี้ยวโอ้หัวแตกครับไม่รอด ปั๊มยาอีกทีหนึ่งตัวใหญ่มาอีกแล้ว ตายหนึ่งคนหนึ่งแม็ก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  เต็มจะเต็มจะเต็ม โอ้โหโคตรถึกเลย เอาเข้าไปอ้าวไม่ตายด้วยโอ้โหหมดแม็กหมดแม็กยังไม่ตายด้วยเอาไปอีกหนึ่งแม็ก ตายไหม หัวแตกเรียบร้อย ถ้า reload ของแต่ละปืนแน่ เยี่ยมไปเลย
Objective complete. Mainframe located.
โอ๊ย อะไรวะ เราเข้า cutscene ที่สวยงาม เจอแล้วเจอ mainframe แล้ว
We found the mainframe.
Secure that intel.
เอาข้อมูลมา
Work your black magic, Lieutenant.
เอา
Alert. Unauthorized access detected.
เอา
Kimball Bunker. Enter passcode.
ยังไงเนี่ยโอ้โห แฮกแล้วคนอื่นรู้หมดเลย
Spider.
I know.
<laughs> พวกหัวภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ทันเปล่า
Failsafe countermeasures active.
<laughs> ไม่ทัน
Beginning pre-launch diagnostics. Initiating decapitation strike protocols.
เอาละยิงจรวดเลยเวรกรรม
The helo's picking up multiple heat signatures converging on you.
อ้าวมี heat signature เยอะครับ ตรวจจับความ ร้อนเจอเยอะแล้วครับ
It's moving into position, Lieutenant.
มี ทหาร มา
I'll cover you.
Objective. Protect Lieutenant Brown while he hacks the mainframe.
โอเคครับ เขา hack mainframe ต่อครับ เราปกป้อง ทหารที่จะมา
I might have to hijack the system,
โจมตีเรานะครับ
but this could burn out my main Cortex CPU.
Burn out my contact
Just come back in one piece.
CPU
I got a wife and kid waiting for me.
<laughs> burn สมองมันนะเวลาแม่งแฮกยาก
Right. Here goes the fist jack.
<coughs> แฮกโดยการใช้มือสอดเข้าไปในเครื่อง <laughs> อะไร โอ้
There it is. I penetrated the first layer of microchip bots.
ด้วย
Just do it.
<laughs> เฮ้ย sniper มา ปุ้ง
Back in the ROM drive. Another minute.
Work faster.
อยู่ไหนเหรอ อยู่ไหนกันเหรอ อยู่ไหนกันเหรอ โอ้ย ว้าว ขึ้นมา ขึ้นมา
Through the RAM port.
โอ้ย ยิงไข่เลยเมื่อกี้ ไหน คนไหนอีก ว้าว ว้าว นี่ยิงปืนนะ ไม่เล่นว่าว <laughs> reload อ้าว อ้าว มาเล่นแล้วนี้ ปืนอัดหน้า ปืนอัดหน้า
Reversing the cold polarity.
no scope no scope no scope ไม่โดนสักนัด
Yeah.
<laughs> เอา เอา shotgun ไปกิน ล่วงซะ เอาอีกไหม shotgun อีกไหม shotgun shotgun
Rush perfection, baby.
เอาเหลือ ตัวนึงเอาไป เอาไป เอายิงอัดไข่อีกแล้วครับ reload reload แบบมืออาชีพครับ โยนกระสุนเข้าบอกกระสุน มาอีก มีใครอีก เอามา ตัวใหญ่มาว่ะ ลองใช้ sniper ซะหน่อยดีกว่า โอ้ย ตัวใหญ่แม่งยิง เอาอัดหัว อัดหัว ศูนย์กลาง mass ศูนย์กลาง mass ศูนย์กลาง mass โอ้ ไม่ตายวะ ผมจะตายแทน ออกกำลังกายสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะครับ โอ้ย แขน ไม่
Alert. Lieutenant Brown needs assistance.
เนี่ย ไม่รอด ตัวใหญ่จะตายแล้วตัวเล็กจะเหลือแล้ว
Motherboard!
เอาเข้าไป อ้าว ว้าว ว้าว เอาเข้าไป
Objective complete.
นี่ครับเรียบร้อย แฮกเรียบร้อย ขอโดตัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวเงินมี โอ้
I did it!
เย้เรียบร้อย
Objective
อ้าว
failed.
ทำไมเฟลวะ
What?
อ้าว งง อ้าว
Pre-launch checklist complete.
อ้าว
Coordinates uploaded.
พี่รันใช่
Spider! Focus, Lieutenant. What am I supposed to do? Shit. Helo 7-3. Requesting immediate evac. Lieutenant Brown is down.
อ้าว สไปเดอร์ down ซะแล้ว
Helo 7-3, inbound.
นะครับ เราขอกำลังมาช่วยให้เราหนีออกไปแล้ว
Information! AI corrupted!
<laughs> จริงๆด้วย คอเทคมัน burn ไปแล้วนะ
Decapitation strike countdown has begun.
<laughs> ข้อมูล เยอะเกินไป
Tell me what to do.
Missile launch autonomous! Get to the control plate!
เราไปทำลาย control plate ของ missile นะครับ
Decapitation strike countdown continuing.
โอ้
Memory corruption in sector Alpha Alpha Zulu.
เดี๋ยว
T minus 120 seconds.
Motherfucker fuck you โอ๊ยครับถึงแล้วกำลังจะให้ fuck you มัน โย bro face <laughs>
Ignition controls offline. Countdown aborted.
ครับเรียบร้อย
Countdown aborted.
หยุดไปสาย
Count.
Helo 7-3, on approach.
ครับฮอเรามารับแล้ว แต่เพื่อนเราตายไปหนึ่ง <laughs> อ้าว คนขับฮอก็ตาย ฮอก็พังอีก เวรกรรม
HUD rebooting. Stand by.
เดี๋ยว reboot เรา reboot ขึ้นมาละ ใครวะ อ้าว สไปเดอร์ยังไม่ตาย
They're back online, Colonel.
Thank you, darling.
Thank you darling ขอบคุณที่รัก
That's Dr. Darling. Dr. Elizabeth Veronica Darling.
เอลิซาเบธบอลลิก้า เป็นหมอนะครับ นี่ใครวะเนี่ย
Colonel Sloan, it's us. Sergeant Rex Power Colt, Lieutenant T.T. Brown.
ครับ มีคนอื่นมาช่วยเราต่อนะครับ น่าจะเป็นหัวหน้าเราเลยประมาณนี้
Of course. They sent you boys after me.
อ้าวไม่ใช่ศัตรู
Now that right there is the definition of insanity.
ใครเคยเล่น Far Cry ก็จะรู้ครับ Definition of Insanity
Darling, you are looking at two Tenron Mark IVs. Top of the line. And they're dead.
I know what happened to your face.
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของแก อะไรวะ หน้ามันเกิดอะไรขึ้น สงสัยหน้าครึ่งนั่น ไงนั่นไงอีกครึ่งนึงเละ
Price of power, boys.
The price of power boy
She's a mean, demanding bitch. And she's a wildcat in a sack. I have a means to redress the balance.
ไอ้นี่มันแยกตัวมาจากกองทัพสหรัฐเพราะว่าต้องการให้โลกสมดุลนะครับไม่งั้นโลกจะไม่สมดุล
Rex,
อะไรสักอย่าง
he's lost it, man.
What are your orders regarding me and Omega Force, huh? How much does Washington know?
I'm sorry, sir. I respect you, but I can't.
นี่คงเป็นทหารอีลิทเก่า
<laughs>
แล้วแบบ
And you bought into their goddamn lies.
ทรยศพวกตัวเองเพื่อไปตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมานะครับ
Did you download my mainframe into your cortex?
แกได้เอาข้อมูลเข้าไปใส่ในสมองแกแล้วใช่ไหมสไปเดอร์
Fuck you.
Fuck you
Planning.
รู้ว่าแก วางแผนอะไรอยู่นะแผนที่เลวร้ายนั่นน่ะ
Your Mark IVs were smart, but way too independent-like.
ตายแน่สไปเดอร์คราวนี้ ไม่น่ารอด
What the fuck?
What the fuck
<sighs>
อ้าวยกน้ำหนักซะงั้นอ้าว
Ooh, yeah. Anyone can be brought in line or be taken
อ้าว
offline.
Take off line เลย No ไม่
No! <laughs> You are dead.
ตายแน่มึงตายแน่
I imprinted you Mark IVs with all my combat savvy, right? Tell you what. I'm giving you a shot at the brass ring, boy.
โอ้ เหมือนมันจะไม่ฆ่าเรา เพราะเราเป็น Mark 4 มีความเป็น Independent สูง Independent แปลว่า
Come in.
Sergeant Rex Holt?
อิสระนะครับ
Wait, who is
Dependent แปลว่าขึ้นอยู่กับคนอื่นครับ
Dr.
In
Elizabeth Darling. I keyed into your comm when I was examining you.
ขึ้นมาก็แปลว่าไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นก็ คือเป็นอิสระนั่นเอง
Fools cut you off from Briar Patch.
โอเค มันพาเรามา
What the hell was that?
ทิ้งเรา ที่ไหนเนี่ย
I'm sending you coordinates to a safe location.
And why should I trust you?
Because I hate Sloane.
โอเคครับ มีคนที่
Oh. Okay, Doc, what's the plan?
ช่วยเราไว้
Stay low and stay quiet. The Blood Dragons have poor eyesight and a hunger for humans and cyborgs.
อือฮึ
What? Hello? Fuck.
บัตรดากอน
Scanning cave interior. Exit located.
โอ้
Objective. Escape.
ครับถึงเวลาหนี
Alert. You have no equipment and are completely defenseless.
เหมือนด็อกเตอร์ผู้หญิงที่ช่วย reboot เรามาช่วยเราต่อนะครับ
Avoid all contact with cyber soldiers.
แล้วเขาก็เกลียดไอ้ซารอนไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ด้วย วิ่งไม่ได้ว่ะ โอเค แล้วมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ blood dragon โอเค เข้า cutscene ครับ
What's up with all the blue goo?
ลูกู กาวสีน้ำเงินโอ้ <laughs> มันก็อดซิลล่ามีแสงนี่ว่ะ โอ้โห มาเป็นฝูง เอ้ย แดกหัว <laughs> โอ้โห โอ้โห กินทิ้งกินขว้างเนี่ยฮะ กินทิ้งกินขว้าง
Dr. Darling mentioned they possess poor eyesight. Crouching may be advisable.
<laughs>
The creature is emitting bioradiation.
ตามันไม่ดีนะครับ
I've calibrated your scanner to alert you to their presence.
ถ้าเราย่อมันจะไม่เห็นเรา โอเคไอตัวข้างบนน่ะ เดี๋ยวอ๋อมันตามมากินนะเนี่ย
Yeah, you keep eating.
เออ keep eating ไป keep eating นะ อยากวิ่ง
That's right. Nothing to see here.
โอเค ไม่มีอะไรให้เห็นเนาะ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก กิน จะเดินมาทำไม
The dragons will hear.
โอ้
That thing's in my way, God damn it. What now?
Detecting heightened olfactory capabilities. Throwing cyber hearts may lure the dragon away.
ปาหัวใจ อาจจะ ดึงดูดความสนใจของไอ้ไดโนเสาร์ได้นะ ขอสัก3อันแล้วกัน ครับ
Time to put your hearts into it.
ถึงเวลาต้องเอาหัวใจเข้าไปในงานแล้ว
It looks like the heart of the matter.
โอเค กดอะไรวะ T เหรอ ไม่ใช่ T G เหรอ ไป เร็ว
Eat it up, little dragon dude.
ไปเลย ไปเลยหนู ข้ามมา โอ้
The dragons will hear you if you do. Objective. Move to the designated vantage point.
โอ้ โอ้โอ้โอ้
The dragons will.
Just remember, the shield protects the soldiers inside from the dragons, but it won't stop the dragons' laser fusion blasts.
อ่าฮะ
Little what? Hello?
<laughs>
Damn.
แม่งเกมนี้มัน
Reminder.
สุดยอดจริงๆ
Throw a cyber heart at the markers I've indicated.
ดู มันบอกว่า <laughs> ไอคิวที่เป็นเขียวๆนะห้ามให้ไดโนเสาร์เข้าไปอ่ะแต่เลเซอร์มันก็เปรี้ยงแม่งเลย
Go get it.
เออไปเอามาไปฆ่าไม้หนู นี่ไงมาแล้ว2ตัวป่ะเนี่ย มาแล้วโอ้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  โอ้
Holy shit.
ทำไรทำไร โอ้โหโหโหโอ้โห ไม่ตายนะถึก ไฟไหม้ ยิงแสงเลเซอร์ แล้วก็กลายเป็นโกโก้คันนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งจัดการไอ้หนูจัดการ เยี่ยม
Omega Force soldiers just arrived. I'm not supposed to be here. Oh no, they're rounding up the scientists.
Then get out.
Not if you want a shot at Sloane. You need to secure the garrisons for supplies.
Detecting weapons in the bunker that you can use.